ก็ อยากจะฝากนะครับ ฝากทุกๆท่านนะครับ หรือแม้แต่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามลุงพลนะครับ ถ้าอยากจะมาเยี่ยมชมนะครับ เยี่ยมชม ตลาดผ้าครามนะครับ ก็มาที่ถนนผ้าครามนะครับ ของสกลนครนะครับ ข้างวัดพระธาตุเชิงชมวรวิหารนะครับ ซึ่งเป็น งานหัตถกรรมที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับเป็นเอกลักษณ์ของใช่ครับ
ใช่ครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
เป็นเอกลักษณ์ของคนสกลนครนะครับ ซึ่ง ผ้าผ้าครามเนี่ยสามารถออกแบบได้ทุกทุกอย่าง
ใช่ อย่างที่เราเห็นวันนี้เห็นไหมครับเดินแบบก็มีหลากหลายรูปแบบเลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ อย่างที่ผมใส่ก็เป็นของร้าน
ต่อคราม
ต่อครามหยิบครามมาทำเท่ครับของดรเองนะครับโอเคครับ
มาทำเท่ครับร้านผมเอง ขอบคุณครับ
ก็เป็นผ้าที่ให้ความอบอุ่นนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยใส่แล้วรู้สึกสบายครับไม่ร้อนนะครับจะอบอุ่นพอดีนะครับ
พอดีเลยครับ
ถ้าเป็นหน้าร้อนก็น่าจะ เป็นผ้าที่สามารถระบายความร้อนได้ดีนะครับ
ครับ ลุงพลบอกความรู้สึกกับการสวมใส่ผ้าครามไปแล้วป้าแตนแล้วครับผมทราบว่าป้าแตนเนี่ยได้มีโอกาสสวมใส่ผ้าครามหลายครั้ง ความรู้สึกที่สวมใส่ผ้าครามเป็นยังไงบ้างครับป้าแตน
ก็บ่อยนะคะ บ่อยเพราะว่าป้าใส่แบบถ้าถ้าไปงานหรือว่าเข้ากรุงเทพอะไรเงี้ยป้าจะใส่แทบตลอดเลย
ครับ ครับ
ก็จะใส่สบายค่ะใส่สบายแล้วก็จะถ้าเพราะว่าป้าเป็นคนขี้หนาวค่ะ
ครับ
อยู่แอร์จะเย็นแล้วใส่ผ้าคามจะแบบธรรมดาพอดีเลยพอดีค่ะ
อบอุ่นเลยใช่ไหมครับ ครับ
พอดีสบายแล้วก็เป็นผ้าที่สวยนะคะ ใส่แล้วแบบดูดีค่ะ ดูแบบไทยๆแบบ
ใส่แล้วมั่นใจเลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะใช่ป้าป้าชอบแบบสบายๆแบบกางเกงก็มีนะคะเป็นกางเกงเป็นแบบ เอ่อ ชุดใส่ไปทำงานหรือว่าใส่ไปงานในแบบว่าไม่ต้องแบบไปวัดก็ได้อะไรเงี้ยไปวัดไป
ครับ ใส่ได้หลายโอกาส
ใช่ทุกโอกาสเลยทุกโอกาสเลยแล้วก็วันนี้ก็มีโอกาสนะแต่ลูกชายไม่มาเนาะ
ครับ ครับ
เอ่อมีแบบชุดวัยรุ่นเด็กๆด้วยเพิ่นฝากให้โอมกับน้ำมนต์คนละชุดด้วย
ใช่ครับ จากร้านอะไรนะครับ ที่ฝากให้น้องโอมกับน้องน้ำมนต์
อะไรพี่นำบัตรเราอะ
ไทยนิยมใช่ไหมครับฝากชุดไปให้ลูกๆของลุงพลกับป้าแตนด้วยนะครับ
ไทยนิยม ไทยนิยมใช่ไหมคะ ใช่
มีโอกาสก็คงได้ใส่มาลง่โซเชียลให้เราได้ดูนะครับ
ใช เดี๋ยวกลับบ้านให้ใส่เลย
เอาละครับป้าแตนอยากจะทราบความความรู้สึกว่ามาเยี่ยมชมถนนผ้าครามแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ก็อย่างวันนี้นะคะรู้สึกว่า คือเดินเดินเดินยาวอยู่นะคะยาวตลาดมาอย่างนี้กว้างแล้วคนคนเยอะแล้วอบอุ่นมากเลยสองข้างทางเลย
ครับ
ก็ผ้าคามก็สวยๆค่ะอยากได้หมดเลยความจริง
<laughs> อยากได้หมดเลยนะครับผม
อย่างที่ป้าชอบนะคะ
โอเคครับผมลุงพลล่ะครับ อยากจะฝากลุงพลเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวหรือแม้แต่คนทั่วโลกในในโซเชียลต่างๆเนี่ยมาสกลนครแล้วแวะมาถนนผ้าครามครับ ให้ลุงพลประชาสัมพันธ์ได้เลยครับ
ก็สำหรับลุงพลเองก็ประทับใจนะครับ อบอุ่นนะครับ ทุกครั้งที่มาสกลนครนะครับ ปกติลุงพลกับเป็นคนไทยวานอนนะครับเด้อวานอนนิวาสเนาะเป็นคนสกลบ้านเฮาเด้อ ครับ ก็รู้สึกอบอุ่นทุกครั้งนะครับ ที่ได้มากราบนมัสการ พระราชเชิงชมนะครับ พระองค์แสนเนาะที่เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของเมืองสกลนครเรานะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวนะครับ หรือแม้แต่กระทั่ง พี่น้องนะครับ พี่น้องไทยบ้านเฮ้านะครับ แล้วก็ต่างจังหวัดนะครับ ถ้าอยากมา เยี่ยมเมืองสกลนคร อย่าลืมมาแวะนะครับ มาแวะที่ถนนพระคามนะครับ ก็จะมีวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ที่เป็นถนนคนเดินนะครับ ตลาดตอนเย็นๆนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ ส่วนวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ร้านพระคามก็จะเปิดนะครับ เปิดทุกวันนะครับ แต่ถ้าเป็นงานก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ
ใช่แล้วครับ
ก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับ แวะมาเยี่ยมชมนะครับ เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งนะครับ ที่มาทุกครั้งผมเชื่อว่าทุกท่านมาต้องมีความประทับใจกลับไปทุกครั้งแน่นอนครับ
ครับขอบคุณลุงพลและป้าแตนเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่มาสร้างสีสันให้กับงานของเราในวันนี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับผมขอ